ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาลองเล่นเกม Minecraft กันดูนะครับ ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบกันหรือเปล่า งั้นไปรับชมกันได้เลยครับผม สิ่งแรกเลย ผมจะเริ่มจากการตัดไม้ก่อน เพราะไม้คือสิ่งที่สำคัญมากๆของเกมนี้
โอเค
หลังจากตัดไม้นะครับ ผมก็นำมาคราฟโต๊ะคราฟเพื่อคราฟอุปกรณ์ จากนั้นผมก็ตัดไม้เพิ่มนะครับ เพราะว่าผมอยากได้ไม้ และผมก็ได้มาทำการสังหารแกะนะครับ เพื่อจะมาทำเป็นเตียงนะ เพราะผมไม่อยากอยู่ในที่มืดตอนกลางคืน
โอเค
ผมได้เตียงมาแล้ว ทีนี้ผมก็จะไม่กลัว monster ตอนกลางคืนละ เพราะผมมีเตียงนอน ได้เวลาออกสำรวจตามหาถ้ำ เพราะผมจะเอาหินมาคราฟอุปกรณ์หินนะครับ ตอนนี้ผมก็เจอถ้ำเรียบร้อย ผมจะมาตั้งรากฐานอยู่ที่นี่สักพักหนึ่ง และผมจะค่อยออกตามหาหมู่บ้านนะครับ เพื่อรูทของ ได้เวลาขุดหินแล้วสินะ แวะอัปเกรดอุปกรณ์สักหน่อย เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับ ผมจะมาคราฟเตาเผาเพื่อมาทำถ่านนะครับ ทำการยัดไม้เข้าไป อ้าว ผิด อันนี้ครับได้ละ ทีนี้ก็แค่รอ เอ้ย น้องเขียวเดินมาหาผม เอ้ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไม่ชอบนะ อย่าเข้ามา เอ้ย อย่า อย่า อย่าระเบิด เรียบร้อย ก็ได้แค่นี้เองเหรอ น้องเขียว ดูซิได้ถ่านหรือยัง ได้แล้ว ได้มา6ก้อน ทีนี้ก็นำมาคราฟเป็นทอสเลย ผมจะลองลงไปถ้ำดูนะ แล้วก็ปักเพิ่มความสว่างในบ้านด้วย หวังว่ามันจะไม่ทำอะไรผมนะ โอ้ย ตีฉันทำไมแมงมุม อี อาวุธก็ไม่มี เอา pickaxe จามหน้าไปก่อน อี ตาย ตาย โอ้ย ได้เวลาลงถ้ำกันแล้วล่ะ ผมจะสำรวจถ้ำนี้ให้หมด เพื่อจะดูว่าข้างในมันมีของต้องการหรือเปล่า แต่ขอขุดถ่านก่อน เพราะว่าถ่านหมด ผมว่าผมจะทำแคมป์ไฟนะ เพราะว่ามันจะได้ประหยัดถ่านด้วย เพราะมันใช้ถ่านแค่ก้อนเดียวแล้วมันสามารถทำอาหารได้แบบ infinity ไง นี่ อัจฉริยะ วางลงไปเลย มาย่างเนื้อแกะกันดีกว่าครับ แซ่บๆ โอ้ย เรียบร้อย สุกแล้ว ตอนนี้กำลังหิวเลย ขอกินหน่อย สิ เดี๋ยวผมขอตัดไม้เพิ่มก่อน ผมรู้สึกว่าไม้มันเริ่มน้อยแล้ว นี่ตัดไม้ไวเหมือนตัดต่อเลย เป็นยังไงล่ะ โอ้ย เกมแหลก เฮ้ย นี่มันหมู่บ้าน เฮ้ย ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชม ผมเจอหมู่บ้าน เฮ้ย อย่างเวอร์อะ ในเมื่อเจอหมู่บ้านแล้วก็ต้อง loot ของ ไหนดูซิบ้านนี้มีอะไร เอ๊ะ มีหมวกแค่ใบเดียว นี่นะ โอ้โห ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็ใกล้ลับขอบฟ้าแล้ว ผมว่าผมต้องหาเตียงนอนแถวๆนี้เพื่อนอนแล้วล่ะ ผมไม่อยากสู้กับ monster ตอนกลางคืน มันสุดแสนจะเดือด เพราะว่า monster ตอนกลางคืนทำให้ผมแบบอยากจะแบบ get wrecked มันฆ่าผมหลายรอบมาก ผมต้องหาเตียงนอน ผมว่าบ้านนี้น่าจะมีเตียงนอนนะ โอ้ยมีด้วย ได้เวลานอนแล้วล่ะ เอ้ย สิ่งที่ท่านเห็นเมื่อกี้นะครับ คือภาพลวงตานะครับ ที่จริงแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มาแค่ภาพลวงตา เช้าที่สดใส เรามาเอาเหล็กจาก iron golem มาดีกว่า เพราะผมขี้เกียจหาถ้ำมันหายาก OMG ทุกคน iron golem ตายมากกว่าเลย ไวมากเลย เราเดินทางกลับถ้ำเรากันดีกว่า ถ้ำแสนสุขที่แสนสงบสุข ผมจะมาทำ pickaxe เหล็กเพื่อลงถ้ำกัน ผมจะเตรียมตัวลงถ้ำแล้ว สำรวจถ้ำ ผมจะเอาบล็อกอุดไว้นะกัน monster ที่จะมาลุกล้ำในอาณาเขตถ้ำที่สุดแสนจะสบายของผมเอง มาอุดฝั่งนั้นแล้วก็มาต้องอุดฝั่งนี้ต่อเพื่อกัน monster ลุกล้ำ มันได้เวลาแล้วที่จะต้องลงสำรวจถ้ำกันสักที ลงไปค่อยๆลงนะ เดี๋ยวระเบิด อุ้ย มีน้ำด้วย เขาใต้น้ำ เอ้ย ทุย ใต้ถ้ำมีน้ำด้วย โห ผมไปทางไหนดี งั้นขึ้นไปสำรวจข้างบนก่อนแล้วกัน ข้างบนมันเหมือนเป็นทางตันเลยอ่ะ งั้นผมลงไปข้างล่างก่อนแล้วกัน มันดูสำรวจง่ายกว่าดี
โอเค
แวะขุดถ่านหน่อยละกัน เอ้ยเสร็จสักทีโอ้ shovel เอ้ย gravel ถ้ำแคบแคบ โอ้โห ทุกคนข้างหน้าเหมือนมีทาง นี่ไง อุ้ย อะไรเขียวๆ หรือผมตาฝาด ไหนดูอีกทีนึงหน่อย อุ้ย ชัดเจนเลย เขียว เอ้ย ระเบิด เอ้ย ผมโดนน้องเขียวระเบิดใส่อ่ะ โอ้ เฮ้ย มีสาม เอ้ย สองทาง เพราะอีกทางหนึ่งน่าจะเป็นทางออก งั้นเราลองมา อุ้ย ตรงนี้เป็นน้ำเต็มเลย งั้นผมจะขึ้นไปข้างบนแล้วกัน ลาลา อุ้ย เป็นทางตันอ่ะ โอ้โห ลงในถ้ำนี้ไม่เห็นคุ้มเลย งั้นเราไปข้างนอกดีกว่า
โอเค
เออ อากาศบริสุทธิ์ เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นภาพลวงตาแหละนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็น เดี๋ยวผมเอาของไปเก็บที่ถ้ำแสนสุขของผมก่อน เอาเก็บไปเลย เอาเก็บไปให้หมด ของที่ไม่จำเป็นที่ในตัว คลิปนี้ผมขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ผมไปแล้วครับ ไว้เจอกัน EP หน้า บ๊ายบายครับ